อยู่กับน้องสองคนบ่ยโดยสบายดีกินข่ากินน้ำแล้วบ่เมื่อนี้ฮะกินแต่เศร้าเป็นจัางไรนอนบ้านใหม่เฮือนใหม่บบได้ฝันดีบ่อบ่ฝันอย่างไรมันมวนผลผลผลิตไัณฑ์นอนรับตื่นเดียวแจ้งกองปองยังบบได้ฝันครับอ้นึกว่าฝันในตัวเด็ดสิดอกสบายดีเด้อเ้าไพี่นถ้าหาก็าได้เข้ามาหาทาง แม่แล้วเป็นครั้งแรกพี่น้องเคยขโมาจักเกอรอเคยแต่กายเคยเห็นแต่ในคลิปบอกว่าคือไกายกยไปคือเคยกายไปอยู่โบ่เลยบม่เคยขโมาเลยโอ้ขอไปกับพี่น้องเถอะนาอตอนน่ะบายดีพ่อแม่พี่น้อง ัดพามาท่านี้ก็อยู่ที่ให้ที่นาพี่น้องเลยเนาะมาทางไอ้อาดเพื้นพี่น้องเลยวันนี้ก็ถือว่ามาเป็นครั้งแรกเนาะเดินทางมาเอาไปที่เียี่ยพี่น้องเลยโอเคพี่น้องจะพาพ,พี่น้องเขับไปหาทางไอ้อาดเพืนสกอดพี่กกน้องเลยสบายดีบอยเอนสบายดีโดยสบายดีไ,ไอไ้ไม่เป็นยังคือชันแท้โอ้ยเป็นโลกประจำตัวนี่แหละบอยเป็นเล่านี่ ีนี่เขออาปีชีสีเลยสันมาแบบนี้โดนเตืร์ไปเนาะบ่ได้มียาไปกินประจำมื้งบอ่หรือว่าบ่ไปกวดป่มีอยู่กินอยู่หากแต่ว่าอาการยังบุดีป่อว่า,าดีขึ้นอยู่จะก่อนก็สันแห้งกว่านี้พอกินยานี่ก็เรื่มสันน่อยลง เติมสันหน่อยลงเนาะเขาจับหันจับนี่พอได้อยู่บ่ได้อยู่แต่ก่อนนี่ค่ะแต่ก่อนกระจับได้อยู่แต่กระบบโบกไปันได้นะมันกระโบลอยบบเน่นเนาะเดาจับมันบบเนนบ่ก็บเนนเลยแหงมันก็บโบแหงก็บโบได้บันตะกี้น่ะบบได้เป็นเนาะตะกี้เนาะบบได้เป็น มีแบบว่ามีพี่น้องเป็นเคยเป็นบอันนีกระโบหูเด้อเพราะว่าบ่มีใครเป็นนะเพราะว่าโรคกรณีมันมันบด้เกี่ยวกับสายเลือดมันบริเกียกยเกเก่ยวกับกรรมพัน,นุเนาะบด้เกียวกระโบ,บโออยู่กับใครแตดินี้ยอยู่กับเอื่อยอยู่กับเอื่อยอันนี้บ่บานบานบใหญ่จะดีให้ไทแม่ชำนี้กันแนนะพออยู่ได้เนาะบานนี้เลยแต่ก่อนเนี่ยอยู่นีบอ ขันยู่กระตูนีเลยผลตกมานี่ยบเปียกโทษก่าขันยู่กระตูกกะเปียกอยู่แต่กระจำเป็นแล้วเฮาบูมีเนาะบันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดี็ดไทยกะฝผลตกกะขึ้นมาอยู่พี่กะไใ่แน่เนาะโดอยขึ้นแล้วบ่นี่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขันยูแล้วขึ้นแต่มือวานี่ขึ้นเมื่อวานนี่บ่เป็นมื้อขึ้นนะโดยนอนคืนแรกมาขึ้นบริกานดีบ่ บัวดฟันยังไเ้บ่บัวดฟันยังเนาะยันว่าขึ้นไปนอนขึ้นแรกจะมาฟันดีบ่ะ <laughs> กี่นี่ยังมันท่าในใดสงงัสงครสังครบ่แต่ผ่านมานีอว่ามีแล้วเคยสังมาเคยสังมาแล้วขอบคุณอายุสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าเลือลากันไปแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้วก็บ่มีเลย เป็นชามมหันทุกมือนี้เรามีอาบ้านในน้ำบานนี่บ่บ้านใกล้กลๆอันนี้แล้วบ้านสนามไทโดยเนามีอยู่บ้านสนามไทนี่เนาะเกลือลากันมาหลายปีแล้วบ่ะเนี่ยตั้งแต่ผู้คาอยู่เสาสามเสาสี่ปัจจุบันนี้ก็หายสิบเลิกกันหลายปีทีเนาะชาวไปชาวกลัวกันอันนี้คืออยู่ให้อ,อยู่น้าบ่เนี่ยอยู่ให้อยู่น้าเพิ่นหน้านี่ไดน หน้าเพิ่นแต่ว่าการแต่ลักหัวนี่เป็นดินผู้คาก็แบ่งซื้อนําเพิ่นคาร่ากันพังนี่<ล>บ่บโดนี้คือว่ามีดินมีเสามีบล็อกสิเฮ็ดเฮือนผู้ใหญ่จะดีเสีเหเฮือนใหนอ้อีกบ<ส>่ก่าทงอนเสียงเพ,พิ่นผู้ใหญ่ทางบ่าวเสียงน้อยเพิ่นโดยเห็นเห็นหนั่นตัวหลายใส่ป่ะก,กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้กินขา้าวจรีไปแล้วก่อน ขึ้นไฟนี่ใส่ใส่หนิมีวัตบ,บ่มีแล้วใส่แผ่นแผงโซลาเซลล์ใส่แผงแสงโซลาเซลล์บาดมันดบดน,นี่กะแกใส่โคบแปลว่าสาโคมบายะโบบดยเป็นแน่นี่กะอยากดีอยากเศร้ากะกินยาอย่างกะพอได้ทุเลาเนาะโดยต้องได้กินทุกมือบ่อ,อยาทุกมือมือละสามเวลาสามเวลา sao thiền leng Rồi hai vân bơi dù quá dù lắng bạc bàn. lắng bạc dù thằng bạc dù lắng dù lắng bạc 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 dù bảo โดยสูชูเด้อรหายหายไปไวจากปัญหาดูคาก็ดีโดยเป็นค่ายกันกับพ่อเฒ่ากำปานเลยพ่อเฒ่ากำปานมือระสันแบบนี้แหละอิสระแมนแมนอยู่บ้านอุบลมิไลเราก็เป็นมหาหกปีนะกินยาประจําเราคนนี้กันลูกเบี้ยวกันแหลรกดูคาแมนเราอายุแปดสิบกว่าไรเลยสันสันไปเดียวกันลูกกันเดียวกันเลยคันว่าเรา มียาใส่กันเล่าดีกันสินในน้นอยุอันนี้เล่ากับวายุเราเห็นในลิดคา่าเพิรนเซาอะไรบ้วยเราอ่ะบอกกันเด้อยาไอย,า,อยาตัวไหนเราอ่ะเล่ากันอย่างดีขี้กันนะมีพี่น้องอีพีพีพอนขอมิ้นเขามาแล้วก็หมอปนกระบ,บอกห้าสิบห้าสิบการหายดีกันบ่หรือว่านะไรเลยการหาย,ยกับการบวหายนะห้าสิบห้าสิบคนระครึงเนาะแต่กยังมีโอกาสอยู่ได้เนาะ แต่ก็ยากและผู้คาว่านะเพราะว่าหมอพน็เว่าวมันรักษาปา่าหาภัยด้วยนี้ไปี่กินยายบรรเทาไปเ่อไปวันวันส็คือหมอเพ่นว่าลูกยังเป็นลูกยังเพยย่นว่าลูกผ่ากินสันลูกผ้ากินสันโดยสันแบบตลอดเนาะต้องได้กินยาประจำคันว่าขาดยานี่เคยขาดอยู่บ่เคยขาดอยูบบ่เ,ยดดเป็นเป็นยังไงอาการ สั่นแหงกว่าเก่าบบได้เป็นวิเปิดยังบบได้เมื่อยบบได้ยังบโบแต่มันสั่นแหงกว่าเก่ามีแต่ว่าสั่นแหงกว่าเก่าโดยโบได้หันใจผืนบบได้ยังเนาะโบพี่น้องเลยมาเมื่อนี้กะลูกของไอ้อาดเนาะข่ายคือกันกับของพอตู้ค้าปานพี่น้องเลยไม้มือสันคือกันอาการนี้แบบเดียวกันเลยสั่นแต่ในมือพี่น้องเลยโดยโอเคสั่น เขาก็ไปหาเอื้อมาก่อนเดอ้อโดยพระศึกษาถาดาามาทาั้งนี้พี่น้องเอื้อบานทน่านอาจเป็นกับยูกับเอื้อชองคนแต่เมื่อก่อนกับยูนี่แหละพี่น้องยูทูบยูทูบยูอันนี้แหละกระตุกหน,น่อย,อยนี่แหละเนาะแต่พระธานมีผู้ใหญ่จะดีเฮ็ดบ้านให้นี่ก็คือว่าผู้ใหญ่จะดีขึ้นดูเมื่อวานนี่ว่าชันหากันนอนดูคืนหนึ่งพี่น้องเอาา้ อยูบอนเสาเพ่รตะก,กีิปนั่นเนี่ยอยู่สองคนกับเอื้อยได้นำบาดาลเป็นของตัวเองพี่น้องเลยมีบล็อกมีเสามีแฮ่ดินทรายส่วนนี้มีกองดินหนี่งน้ำปรนวัตมีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวเสียงหน่อย มันจะมาตาังบ้านให้ว่าสันพี่น้องเลยเนาะาการดีอกดีใจนําที่มี้พลัดปุญญายืินมื่อข้ามาซวยเรือพื้นไฟกับโบมีพี่น้องมีแต่เพิ่นใช้โซล่าเซลล์นี่แหละนี่นะี้ยเปลนใช้เพิ่นใช้โซล่าเซลล์พอได้ใต้ว่าซั่นพอได้เงองคมเคยครัวคือนยางกอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าจังได๋พี่น้องกัน สบายดีทุกคนโอ้สบายเลยเนาะพากันนั่งจุ่มเจียปรึกษาหาลือกันในเครือดินเดือยรื่องประชาหาลือกันนั้นไปทางไหนนี <necessary> ่อ <maximum looking for air> ่ะมาเรื่องงานนี่แหละเรื่องยิวนี่แหละเริ่มไถหุ้นไถหุ้นไถหุ้นหน้าได้บ้า่ยบอกเรื่องไถเรื่องหน้าเนี่ยสิต่อไปทางไหนได้เอาหาซื้อหนังหม่องมันได้บ้างนี่ยเตรียมไว้เนาะต่อเนี่ยมายังได้าเนาะคือว่าผู้ไปปลูกมันก็มีบ่ในทีมนาะมีแล้วมีเรื่องว่าเนี่ยเขาสุราเวียนงานเนี่ย อนไรก็อยากฮ็ดอั้นก็อยากฮ็ดอะ้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากเอาบดไมันบ่รวยบ่โทัวร์บหลายแนี่อานนะเห็ุไรเหไย่างยังหมุนน้ำทันเนาะยังบ่รอดบ่เห็ดไอย่างเห็ุไอย่างเอาไว้เงินบ่เนาได้แต่เห็น่ชื่ออ้ยน้องเลยเนาะได้แต่เห็ุอะไรบ่ได้เงินได้คัมบ่สันโอ้เหตุได้เงินเนี่ยชวยไว้หลายอย่างอย่าเออันี้เราเหตุกได้ที่เหตุกะคือคือว่าแบบะได้แต่เห็บ่ ได้ตีฮิดคันว่าบ่ได้ผลตอบแทนบ่ได้ผลประโยชน์เลยขาดเนาะเออขาดแน่นเนาะได้อยู่นะบ่แสนคันบ่ได้หน่อยก็ต้องได้หลายเลยไปคันเฮ็ดเลยได้ไม่เกินบ่ซมนี่แหละเบางอีก็แรงแต่บางทีก็รังใจบางเทีกอขาดทื่นยังบ่ตอวนั้นแหละเนาะอ่อนเนาะเดียวอะไรได้ยังมาคือว่าลุงตุงนางในรถนี่เอามาหายไายเพื่อนนี่บ่ข้าวสารข้าวซอยข้าวสารซอยกระสอบ ยนาเขาขาวแมนบ่เอเพื่อนนั่นบ่อาแมนบ่เนีนยเนี้ยสบายเนาะแต่เปลี่ยนกระสานมาเลดิบ่ได้สีบม่ได้ต้องดำบ่ต้องอย่างอื่นบ่แล้วก็คือว่าแล้วมันก็ตามสภาพเนาะแมนแมนแล้วก็สภาพสภาพทางกายเราก็คือเห็นไงเนาะเราเป็นลูกภากินชันชันอยู่โยกอยู่สิจะไปกับปู่ยูได้หรอวะการในชันเลยแห้งชันแห้งบัดนี้คำว่าได้กินยาเลยยุดแล้ว ยุดยุดยุดกยุดยุดชันแห้งบ่เรหยุดได้เนี่ยแรหยุดรู้สันุุุคือแบบว่าแรก็เสียอดนาูได้เนาะมันมัน่าเนาะจตุกด้มันตืนยุดมได้ีนียตืนเต้นย่งชันหลแต่เาแต่ผู้เป็นเยียงบต่ตนเต้ย่งชันเนาะมันมบวกอีกเนาะเชิญแล้วนี้ลแลูกแบบเล่านี้ลูกคนเดียวก็เลยกับพอตูวขาาเนาะ ແນຕປຕູກໍາປານຫຼາຍດນຊັນຍົກຈັບຍັງກໄດແ້ແຫອີອາຄືອມາໃຄືອນນອາົ່มันเกี่ยวกันຢູ່ບໍ່ກຄືນອາມູເົາກຮງດໃ แข่งเส้ยเอ็นนอนตื่นดีว่าเส้ดเอ็นตึงแบบปวดเข่าปวดขาอ่าประชาชนงาไม้ลุนใช้หัวบ่นี่แล้วก็มีคนแนะนำละลายอยู่แล้วแล้วมันก็แหลกเนาะงาไม้งานกุ้งล่วงลงมาที่เชียงไดยป่าตานนี่งาไม้กุ้งล่วงมาลุนมาใจะหัวตาสาตาตาดำเลยตรงไปเลยน้อยเลยโมหน่อยก็ไลยเลยเนาะมันเลยเดียเราไมื่นี้ได้ข่าวสารครับ เตียงบ่เตียงกรแม่นบ่ปาพี่น้องได้ข่าวสารกับเตียงมาให้เป็นผู้ใหญ่ทางใดนี่ฮะอยู่ทางต่างประเทศเป็นบ่ได้ประสงค์ของน้ำอยู่ทางต่างประเทศเป็นบ่ได้ประสงค์ของน้ำเนาะได้ข่าวสารมาสองกระสอบพี่น้องเลยดีใจน้ำทางไอ้เพิ่นยังขาดแต่นเนื้อกับเนาะให้เพิ่นหาเองเข้าไก่ในการควบการเขียนน้ำนี่เนาะ ม่วใครยุ่งยามนี่ม่วงหลายอยู่บางคนก็ตกกแดงก็ตกห่วงเนาะบ่หากินง่ายอยู่ครับฝุ่นตกเลยง่ายอยู่บ่เ็ดมีหอวกับไครก็ยังเล่นอยู่เล่นี่ยากเลยตกลำเทือนี่ปรทธานมีนะบ่ตาเมื่อไหร่ไปกระดึงจนพอดบ่ายช่องยังบ่อนหาตัวเมื่อนั้นได้เกล็ดหมองไปหาแน่บง่ายเกล็ดหมูแนบหาแนบง่ายเลยกูเกล็ดขาค้ำแนบเกล็ดหมองเหลืองแนบเฮ้ยแนบเห็ดบวกแน่กับคุ้มอยู่ได้เลยได้่เห็ดบวกอ่ะได้ ไม่ได้ยากนิเนาะมันก็คุบอยู่งช่วงนี้เฮ็ดบดออกได้ช่วงนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะเดี๋ยวนี้นะปลาว่าแต่ฝนตกเนาะว่าแต่ฝนตกนั่นแเรียกว่าฝนตกลิ้นของกินกับม้าฝนว่าอยู่ปลาคอกระบืนแช่ชะแช่ห่วยมาย่างไปตามโคสิกัปลาดินสุพันดิได้แตนต้องกับปอกฝอยมาทำมันหนทางมันบหืนจักไม่ใส่เนาะมาตกมามมัันนตกมาถึงหมดเลยมันตกมาถึงบ่อยมันตกมาถึงผู เพราะเรื่องเชือกัแบบนี้ฝนตกที่ไหแบบมันมันล่นหนองคายเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอย่างกันมันร่นหนองคายเพื่อนเบือเอเาข่อยก็เห็นนะมันตกปีกายนี่น้ำในน้าบอดี้มีน้ำมันแห้งแล้วแต่ครับว่าเคยเห็นเพราะว่าฝนตกฝนตกลงมาบัดมันสิมาได้ใช่อ่อปลาเข็งเพราะว่าน้ำแห้งไปแล้วมันเบื่อในหัวในอย่างมาทางไหนอ่อเพราะว่าน้ำมันขาดมันขาดมาเป็นซองชามเดือนเลยมันอยู่ในพื้นดินเลย คือว่ามันตกมาแต่เทงฟ้าพุ่น,น,นมันอยู่ในไห,หนาได้มันอยู่ในไห,หนาได้ผงของมันด้วยเป็นพวกอ่าปลาอกปลาลดนี่เห็นบอกมันขดพื้นได้ค,ดคือนน <า S 2> หน้าที่แห้งอยู่มันขดลงบนลุม่มอะไรกับมันเห็นว่ายังแต่ตอนที่ว่านำ้ำค่ายเย็นอย่างมันจำศีลมาเดินนะตกมันกระดึ๊บลงในพื้นเนาะแมตนมันจะหายอยกินงคอยไว้ร้ายอยู่ในคือธรรมชาติมันกับจักคือกันธรรมชาติมันจักได้ เราเห็ดหน้าเห็นเขาไว้ได้เหรอไอเนาะแม่นมันจักว่ามันจักว่ามันจักนั่นเนาะจินตนาการนีได้ข้างไว้ด้อจินตนาการภาพไว้แบบเดียวกับคนรถ้นมีหน้าเอาเข่าจะลราไว้เนาะต้นหมอกต้นไม้คือกันมันจักได้นนนคือกัะพอพอยามแรงแรงนี่มันกระชิ่ชันใบเนาะเหมือนบอกเพื่อมันสิเก็บอ่าต้นมันอยู่เลยมันจักได้มันสิสระใบมันพอยามฝนปุ๊บนี่เห็นบอกฝนเริ่มตกมันเริ่มมีน้ามันซึมลงก็โป่งขึ้นมาไหมวะเนี่ คันมาช่วงเดือนสามนี่น้ำเริ่มหน่อยเลยเห็ดใบรุนเออเห็ดใบรุนแหละวันนี้ตกมาเดือนชีนะฮให้รุนเบิดบ่หนีคือคือแล้วอะไรนิโตกมาเดือนหกเริ่มปงแล้วบ่หนีิเนาะโปงแล้วก็ว่านน้ำสิมาเลยเห็ดใบปงรุนเอออันนั้นเพื่อิ้นมายังกันนะเอาแบบว่าเพื่อหักษาต้นเนี่ยเพื่อหักษาต้นมันเองแล้วบ่แมนบ่เพื่อนเอิ้อนมาธรรมชาติน่ะอันนั้นเร็วธรรมชาติมันช่างขึ้นมาเองคือกันก็พวกควบควบเขียดนี่ยจำพวกอ่าอ่ะย่ามหน้านี่กระปูกวบกวบยุงกันมันกินกันไลย ย่ำเลขนี่โบอาชัยกันต่างคนต่างอาชัยกันต่างคนต่างอาชัยกันย่แบบเดียวกัเป็นเ้ยแข่งขาดไ่แล้วแบบเดียวกับคนผู้ชนานี่เพิ่นว่าว่าเทวดาให้ฝนแเมนโบการเจ้าวาดโบเมนบ่ธรรมชาติน้อบุมี่นะข่อยว่าเทวดาบุมีดอกเนาะบอสันมีนี่ข่อยจะไปจ้างแล้วมาให้เฮ็ดโฟโรดบอลในบุมีน้ำนี่ข่อยว่าธรรมชาติข่อย ขอนยามันมันมาอีกมาลดกะกะคอยกะเคยเห็นกะคอยกะเคยเห็นตฝนกระชิบ่อยากได้เงินยเนี่ยโบเทวดาเนาะเาะเพราะว่าธรรมชาติขอนยามันมาเลยมาลดฝนนี่พอเดือพอะดางี้กันเทวดานี่มันก็อยู่ในป่าเขานี่แล้วหรือเที่ยวฝนเที่ยวฝนตกแบบโบได้แบบโอ้โบได้แต่ว่าคข้ามาเทวดานี่มีกับมีย้อนเขานี่แล้ว คาราบาบูมีกับบูมีย้อนเฮาเนาะแมนบูคาราบาบูมีกับบูมีย้อนเฮาแล้วเนีาา่ยถามเฮาวาออกมามีอะไรโอ้เถิงโมเห็นกับมันมีแล้วเด้วยคำว่า,าเทวดานะแต่ว่าัน,นคนแบบว่าตานี่มื่อหนักกว่าที่พาไปเบิ่งประตูยุกรถุไมโคปพีดเพลิงให้เบิ่ง <c oughs> สิชวนไปเจ้าจะไปบ, <c oughs> บ่กำลังหลายแท้ได้ไปแต่่วาบจะไปไปอยู่เมืองนองได้ดีบ่ได้แล้วรลุดไมโคจังเบาจัง นักแล้วข่อยกับไม่ติดบึงเห็นว่ารถอันไม่โค้งน้อยบอัวแมนรถไม่โค้งน้อยเด้รถไม่โค้งใ<อ>หญ่นะข่อยเห็น <laughs> แล้วอึ้งเลยข่อยชาวไทยคิดว่าอยู่ปะเทศอะไรเราไทยเราบัวแสนนั่นนั่นพูดแทนบอกแล้วเรื่องจริงดะเป็นม้จะชดประมาณได้อ๋อเบอร์เบาแสนแล้วเราแล้วมีขี้ไปข่อยเบิร์ลมคืนเลยปี่น้องเนาะมึอนี่กับมาพบหน้าพ่อตาหลายปู่ลายคนพี่น้องเลยมึอนี่กับลายปู่ลายคนบาแสนบ้านเฮาแน่ กอจิบ้านโคกเฮ็ดยังเงินอี๋โดยสบายดีมาอะไรแต่ไปหาเงินกูเที่เป็นได้คือมาเมื่อยเหงานบอกมาเห็นหน้ามาเห็นหน้าบ่เมื่อยบ่เห็นหน้าคือเมื่อยแท้เมื่อยอยู่เนาะเมื่อยอยู่หาเงินในลายผักมาหายเิ่นบุรีบอกเป็นแม่เท่าแม่เท่าให้มาก็เลยมาฮะนะลูกเคยที่ดีจิกไลูกเคยที่ดีลูกเคยที่ดีของแม่เท่าพี่น้อง มากระไพนี่มากระไพนี่มาผดีอ่ะบอรถฟ้าแบตสิ่เบสเบิร์ดสี่ปุยหับ่หนิขับเบิรดนี่เคยเบิดอยู่บ่ไปกลับได้บอสามเซนู้บ้นโคกหนิอันนี้ไปย่างบนข้เบิพึ่งพี่น้องบ่าวตาอาซาอาซาแบกพื้นชอยมาใกล้จะอดเฮ็ดแบกอันนี้ค่ะแต่ไก่ยหุ่นหมัดบ่ไปแบกซอยเอื้อยเพิ่น อุ้วเนาะ่แ่พุไปนัูเบื่อจะสอบกันนะเพื่ไปเอาอีใช่นี่ฮะเอาอ่บออดเพื่อนเก่าเด็เอาอยบ่อเพือนเก่าหลายังบวชบอเนี่ยบวชที่นี่บอยังมลาเดียวนะขนายังล่นี่ลงบนมูนี่พูดแบกแบกขึ้นมานี่เบดบาดเดียวทำนี่ยังะูกลเอาไว้บะสอบนะฮะ ยังอยู hehe, nope. ่ได้น่ะยัางมาทานเบได้เลยน่ะบ้าตาเอ้ยยัางมาทานเบิดได้อยู่ลุมบุไม่เหรหลายคนอยู่เพื่อเพื่อพูดคนยสองคนพูดเลยนี่มันเบิดแล้วย่างแต่แตก๊สถือเอาบ่อยู่กับน้องสองคนบ่โดยโดยสบายดีกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เมื่อนี้ฮะกินแต่เช้าเป็นจังไรนอนบ้านใหม่เฮือนใหม่บริการดีบ่บริการอย่างไรมันมวลผลมันผลิตภัณฑ์นอนรับตื่นเดียวแจ้งกองปอง ยังบม่ได้ผันครับอู้นึกว่าผันในตัวเด็ดสุดสบายดีเดอ้อเเอะเราไปนกทั้งถ้าก็ได้เข้ามาหาทางแม่แล้วไปั้งแรกเป็นนก <c oughs> เคยเข้ามาจักเทืเอเคยแต่กายเคยเห็นแต่ในคลิปบาวา่ปบาว่าสิบ่กายกายไป,ไปคือเคยกายไปอยู่โ <c oughs> ได้บ่เคยเข้ามาอนี่โอ้ขอยไปกับติดน้อง้ะเนอกตอนน่ะดินนี่ดิน เจ้าบ่ดิบไหดิบเลยไม่เสียดาดีแหละบางคนจะต้องนอนอยู่ดรอมันลุงไปแบกอยู่พุ่นเนาะยังยังใหม่ี้ลุงพุ่นนะยังเตะเตะอันช่องอันอะไรกับต้นกล้วยบ่กับต้นกล้วยเพูนท่านกุ้นสวนบ่อยหวานตะกี้น่ะมองปุ๊กมีเงนเลยสิใหม่มีเงนโอ้บ้านนี้ใหญ่มาแต่พุ่นแหละไปเก็บไปคนขึ้นมาใหญ่มาแต่พุ่นแหละไปกุนเอายังหัวกับยังบพูนได้มาง ตะกี้อยู่นี่บ่ตะกี้นะตะกี้อยู่พุ่นพูกมะก็กล้วยพู๊ผู๊ผู๊ใหญ่มาปีนี้บ่ยใายมา, right? านี่วังใดนี่แหละยหายมาวังทิพย์ซองขีปนี่แหละมื่อฝนตกมื่อลมนั่นอยู่แบบไี้นี่ฮะอยู่แบบนี้แหละมันสีบุพเพมันสีบุบบุบบุบบนบ่อสังกษียูแล้วพระก็อดเอาเลยกันใจเด้เนาะยันสางกษีปีกเพลิงไปนี่ฮะโดยโดยโอเคเอาเครื่อนซะเอาสีขอโทษก่อนจบคลิปแต่เสียงสามีอ่ะสบายดีเลย off sebai